สาวท่ายางพอเมืองเพชรขอเสียงตบมือด้วยครับ นักชกทางด้าน แนวอีสานของเรา ผู้ที่จะมาให้ รับมือสำหรับ สาวท่ายางก็คือทับทิมสยามสอบัณฑิตมาลูกมาเอาแล้วครับมาดู คู่นี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับคู่นี้ สนุกครับสนุก อ้าวปีมวย เออทำงานหน่อย เอ๊ะเยี่ยม
ได้ได้อย่างเยอะเลย ได้จากพี่ท็อปกับตาหนุ่มด้วย
เอ่อเพชรน้องกี่ของเรามีกางเกงน้ำเงินอีกสักตัวไหมลูก กางเกงน้ำเงินสักตัวไหมหาดูสิ เออเอาเอาเอาให้ยืมให้ยืม
ครับเมื่อสักครู่นี้ถ้า ไฟยกครับไฟยกไฟยกอาจารย์จำนง เห็น เห็นโลกายะโดนน็อกก็เลย ตะลึงไปเลยนะครับลืมกดไฟยกไปเลย อาจารย์จำนง โลกายะออกอาวุธมาดีๆครับมาโดนศอกนะครับโดนศอกมันพลาดกันได้ครับ การชกมวยก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โดนที่ท้ายทอย ด้วยนะครับก็จึงทำให้การทรงตัวมึนงง นะครับ แต่นักมวยไม่เป็นไรครับคุณหมอไปดูแล้วนะครับไม่มีแตก ไม่มีบาดเจ็บ ตอนนี้พี่เลี้ยงกำลังดูแลอยู่ ครับไม่มีปัญหาครับ ครับแดงแดงสาวท่ายางพอเมืองเพชรกับทัพทิมสยามสอบัณฑิต คู่นี้เป็นมวยใหม่ครับมวยใหม่ เพิ่งผ่านเวทีภูธรมาไม่กี่ครั้ง วันนี้ตามที่แจ้งครับเป็นมวยหญิงทั้ง ทั้งรายการเลยครับเป็นมวยหญิงทั้งรายการเลย สาวท่ายาง แดง ทับทิมสยามน้ำเงิน ทับทิมสยามเข้าไปเตะแล้วก็โดนหมัดของทางด้านสาวท่ายางสาวยางออกออกขึ้นมาออกขึ้นมาแล้วก็ โยกตัวออกมาโดนเข่าของทับทิมสยาม สาวท่ายางตีด้วยขวา อ่าคู่นี้ชกกันสามยกนะครับ อ่า คู่นี้ชกกันสามยก ขอให้ทราบตามนี้นะครับ
เพชรพิรุณกับเมฆขลาขึ้นมาลูก
เพชรพิรุณอวุฒิศักดิ์กับเมฆขลาสอบัณฑิตครับ ใส่นวมแล้วขึ้นมาเลย ใส่นวมแล้วขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
แล้วเราจะจบด้วยนักชกฟอร์มสดของค่ายเพชรหนองกี่ของเราครับสดๆครับ น้องไอเพชรหนองกี่ครับคู่สุดท้าย นะจะสะกดดาวรุ่งนักชกไวรัล นะของโซเชียล อย่างแสนสวยโพเมืองเพชรได้หรือไม่ครับอีกสักครู่ครับ สามยกครับคู่นี้อ้าวโอ้อ้าวยาวครับยาวไปครับ
ทับทิมสยามนี่หุ่นยาวดีเหลือเกินครับแล้วก็แทงด้วยขวางหน้าใจขวางหน้าแทง แทงด้วยเข่านะครับแต่ว่าโดนสาวท่ายาง ตัดไว้ ทับทิมสยาม ทับทิมสยามเตะแล้วก็คอคอขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปเข่าแล้วก็ต่อยด้วยหมัดซ้ายหมัดขวา แม่คู่เมื่อสักครู่นี้กรรมการเกือบถูกน็อกครับ ทับทิมสยาม เตะด้วยซ้ายแล้วก็ต่อยด้วยหมัดซ้ายหมัดขวา
โอ้โหถึงกันครับมวยคู่นี้เท่าเท่ากันครับโอ้เสียศอกเอา
อ้าว สาวท่ายางสาวท่ายาง
เอาอยู่ที่ว่าใครจะหายใจทันหรือไม่ทันครับ สาวท่ายาง วางขวา เสียบครับ ทับทิมสยามเสียบ โอ้ สาวท่ายาง อาศัยเหลี่ยม ดันเอาทับทิมสยามไปอยู่ด้านล่าง ก็ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ
ทับทิมสยามนี่มีแข้งขวาที่จะการจะการเหมือนกันครับ
จับ ตี
สาวท่ายาง ทับทิมสยามเตะขวายาวขวายาวแล้วก็ต่อยหมัดเข้าไปเกาะคอ
เสียบ โอ้ครับถึงกันครับ โอ้โหครับยาวเหลือเกินครับทางด้านทับทิมสยาม หมดยกที่สองครับ
ในฐานะที่เคยจัดมวยมานานครับผมก็บ้านผมก็ว่าเงือใจให้อาจารย์กุหลาบแกไปหามวยผู้หญิงกันไหนมาได้ตั้งเจ็ดรายการเลย อ่าคนธรรมดาถ้าเป็นอย่างเราไม่รู้เรื่องนี่หาไม่มีหรอกนะครับมวยผู้หญิงดีๆเอามาชกนะครับ มีหนำซ้ำห้าวันเนี่ยมวยทั้งมวยชายมวยหญิง มีชกถึงห้าวัน แถวอำเภอนางรองนี่ก็ ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะนางรองนี่อำเภอนางรองไม่ได้รับการสนับสนุนมวยเท่าที่ควร นะครับสู้น้องกีไม่ได้ยอมแพ้แล้วครับ <laughs> ยอมแพ้แล้ว แพ้ประโคนชัยแล้วก็แพ้น้องกีแล้วนางรอง
อย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอม อย่าเพิ่งยอมนู่น คนที่ยอมคือคนที่นั่งอยู่ด้านล่างอ่ะคนนั้นไม่ยอมอย่าเพิ่งยอมครับ
ไปหามาจากจังหวัดเพชรบุรียังหาได้นะโอ้คักอย่าง แหมถ้าไม่ใช่จันกุหลาบก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ขอขอบคุณหัวหน้าค่ายพอเมืองเพชรครับ ที่นำนักมวยเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรี ไม่ใช่มานี่มาไม่ใช่มาธรรมดานะครับเนี่ยมา
ยกสุดท้าย
มาต้องจ่าย ต้องจ่ายค่ารถด้วยต้องจ่ายค่าตัวนักมวยด้วยโอ้ ถ้าใจไม่ถึงที่ ไม่มาแล้วครับคนอ๋อโอ้แข้ง แข้งของทัพทิมสยามนี่แม่น่า น่ากลัวเหลือเกินครับว้าวอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม กรรมการกดแล้วอย่าฟันศอกครับ คุณหมอไม่อยาก เสียวคุณหมอเสียว อ้าวทัพทิมสยาม ทัพทิมสยามเตะขวา สาวท่ายางว่าไงสาวท่ายางมุดหัวลงไปแล้วก็จะโต้ด้วยแข้ง อ้าวทัพทิมสยามออกแข้ง แล้วก็ตั้งกำแพงไว้ ลูกนี้เขาเรียกว่าลูกตั้งกำแพง ขายาวก็แข้งก็ยาวเหมือนกันเอาสองสอง
โอ้โห ยาวจริงๆว่ะ
เอา
โอ้โหครับ สาดมาแต่ละครั้งนี่โอ้โหครับ
ขวา
โอ้โห เอาขามาจากไหนครับเนี่ย แต่ความเป็นมวยนี่ก็ไม่ต่างครับแต่ว่า ยาวนี่เป็นอุปสรรคสำหรับไอ้
ท่ายาง
สาวท่ายาง โอ้ มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ โอ้ขวาผ่านตลอดเลยครับทางด้าน ทัพทิมสยาม
ยกสุดท้ายแล้วครับ เป็นช่วงสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วทัพทิมสยาม ออกมาวนแล้วแล้วก็ออกด้วยขวา อ้าว สาวท่ายางสาวท่ายางไม่ตีเข่า
โอ้ ซ้อมต่อเลยนะครับวัน วันพรุ่งนี้สำหรับทั้งคู่ซ้อมต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรียกวันที่ห้าวันที่สิบสองนี้นี่ถ้าไม่มีรายการเดี๋ยวผมจะเอาลงเองครับ
อ่า
ไปทางด้าน ครับ
ทัพทิมสยาม
ครับส.บัณฑิตครับ สุดจริงๆครับ